สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะ พรทิพย์เกษมจิตมั่น สมรสกับคุณณัฐ ณัฐพงษ์เกษมจิตมั่นค่ะ ปัจจุบันเปิ้ลมีลูกสาวสองคน น้องเปาเปาและปันปัน แล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มสร้างสรรค์ชีวิตที่ฟิวพระรามสามค่ะ เอ่อ เปิ้ลเติบโตมาในครอบครัวที่มีพี่น้องทั้งหมด เอ่อ หกคนนะคะ ตัวเปิ้ลเองเป็นลูกคนที่สี่ ชีวิตในวัยเด็กก็เรียบง่ายค่ะ ไม่มีอะไรมาก แต่ก็ในระหว่างการดำเนินชีวิตมักมีคำถามอยู่เสมอว่าเราเกิดมาทำไม จนมาวันหนึ่งอะค่ะ เปิ้ลได้ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ที่นั่นเจ้าของบริษัทเป็นคริสเตียน นั่นคือคุณเปิ้ลลูกคุณแม่สองศรีค่ะ ท่านทั้งสองประกาศเรื่องราวความรักของพระเจ้ากับเปิ้ลตลอดระยะเวลาห้าปี จนมาวันหนึ่งนะคะ เรื่องราวพระเจ้าที่เปิ้ลเคยได้ยินในเรื่องเดิมๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือหัวใจของตัวเปิ้ลเอง ที่มีความรู้สึกว่าเปิ้ลอยากไปที่คริสตจักร ในวันนั้นนะคะ เปิ้ลตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้า และสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจก็คือสันติสุขของพระเจ้า ทำให้เปิ้ลนั้น ได้รับคำตอบที่มีอยู่ในชีวิตทั้งหมด และความรู้สึกเหมือนกับว่าเรา เราได้กลับมาที่บ้านของเราอะค่ะ ในส่วนของความเป็นคุณแม่ของเปิ้ลนะคะ ก่อนที่เปิ้ลจะตั้งครรภ์ เปิ้ลเองก็เป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรอบเดือนสองครั้งต่อเดือน ก็เป็นอุปสรรคในการมีลูกค่อนข้างมากเลยอะค่ะ แต่ด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า เปิ้ลก็อธิษฐานกับพระองค์ พระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานให้เปิ้ลมีลูกได้อย่างง่ายดาย และในช่วงเวลาที่เปิ้ลตั้งท้องได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ก็ปรากฏว่าเป็นไข้เลือดออก ต้องทำการแอดมิทที่โรงพยาบาล คุณหมอที่ดูแลอยู่อะค่ะ ก็แจ้งให้เปิ้ลทราบว่ามีความเสี่ยงในการที่จะสูญเสียลูกในท้อง ในช่วงเวลานั้นนะคะ เปิ้ลก็ทุกข์ใจแล้วก็ไม่อยากสูญเสียลูกในท้องไป ก็ในระหว่างทำการรักษาอธิษฐานกับพระเจ้าให้ปกป้องลูกให้ปลอดภัย พระเจ้าก็ทรงดูแลให้ลูกสาวคนแรกของเปิ้ลนะคะ น้องเปาเปาก็คลอดออกมาได้อย่างปกติแข็งแรงดี แล้วก็ในช่วงเวลาหนึ่งที่น้องเปาเปาจะเตรียมตัวสอบเข้าปหนึ่งอะค่ะ ปรากฏว่าเปาเปาไม่สบาย น้องมีอาการตัวบวมหน้าบวม ทำให้ช่วงเวลานั้นเนี่ยน้องต้องขาดเรียนไปถึงสองอาทิตย์ แล้วก็ที่โรงเรียนอนุบาลเขาก็จะทำการติว เพื่อสอบเข้าปหนึ่ง แต่ขอบคุณพระเจ้า เปาเปาหายทันพอดีในวันที่ทำการสอบ และในวันนั้นเปิ้ลก็ถามเปาเปาว่าเปาเปาเป็นไงบ้างทำข้อสอบ เปาเปาก็บอกว่าที่ในช่วงเวลาทำข้อสอบเนี่ยคุณครูเขาให้ทำทั้งหมดสี่หน้า แต่ปรากฏว่าเปาเปาทำไปได้เพียงแค่หน้าเดียว แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำกลับมาคุณครูก็เก็บข้อสอบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เปาเปิ้ลได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็ด้วยความไว้วางใจพระเจ้าเราก็ อธิษฐานกับพระเจ้าจนถึงวันที่ประกาศผลสอบ ทางโรงเรียนนะคะเขาก็ส่งจดหมายมาที่บ้าน เมื่อเราเปิดจดหมายฉบับนั้นก็ ดีใจกันอย่างมากมาย เพราะว่า เปาเปา ได้เป็นนักเรียนที่โรงเรียนที่เราคาดหวังไว้ ขอบคุณพระเจ้ามากๆนะคะ ในส่วนของน้องปันปันนะคะ ลูกสาวคนที่สองของเปิ้ล ในช่วงเวลาที่น้องอายุได้เพียง ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ น้องมีอาการไม่สบาย ทานนมไม่ค่อยได้ แล้วก็หายใจไม่สะดวก เปิ้ลก็เลยตัดสินใจพาน้องไปที่โรงพยาบาล คุณหมอบอกว่า น้องเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ซึ่งมีเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งคือ อาร์ เอส วี เชื้อนี้ค่ะ ทำให้มีเสมหะเยอะ แล้วก็ตัวเสมหะก็จะไปเกาะที่ปอด ทำให้น้องหายใจไม่สะดวก แล้วก็ค่าออกซิเจนน้องต่ำมากในช่วงเวลานั้น คุณหมอเลยทำการพาน้องเข้ารักษาที่ห้อง ICU เป็นการด่วน ในช่วงเวลานั้นนะคะ บอกตรงว่าทำอะไรไม่ถูกเลย รู้สึก กังวลทุกข์ใจ แล้วเปิ้ลก็ร้องไห้ตลอดเวลา บอกกับพระเจ้าว่าขอให้เอาเปิ้ลไปแทนลูกได้ไหม และเมื่อกลับมาบ้านเปิ้ลก็คิดถึงลูกมาก กังวลเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นอะไร เข้าใจเลยค่ะว่าหัวใจของคนเป็นแม่ที่ใจจะขาดเป็นยังไงอะค่ะ และเมื่อวันรุ่งขึ้นตอนเช้า เปิ้ลก็ ไปที่ห้อง ICU ปรากฏว่ามีพี่น้องในคริสตจักรเกือบ สามสิบ ชีวิตนะคะ ทั้งอาจารย์นุโรจน์ หมอวัน น้องๆกลุ่มยุวชน มาอธิษฐานเผื่อ มาให้กำลังใจเปิ้ลอย่างมากมาย ในวันนั้น คำอธิษฐานซึ่งเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ทำให้เปิ้ลสามารถนอนหลับด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า หลังจากนั้นน้องก็ทำการรักษาตัวอยู่ห้อง ICU เป็นเวลา แปด วันค่ะ แล้วน้องก็เริ่มอาการดีขึ้น ได้กลับบ้านแข็งแรงปลอดภัย แล้วก็ในระยะเวลาที่น้องอายุได้หนึ่งขวบอะค่ะ น้องต้องเข้าออกจากโรงพยาบาลด้วยโรค อาร์ เอส วี นี้ถึงสามครั้ง คุณหมอที่ทำการรักษาก็บอกว่าเมื่อน้องโตขึ้น น้องจะมีโรคประจำตัวคือเป็นโรคหอบหืด แต่ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระองค์ทรงดูแล ทุกวันนี้น้องแข็งแรงปลอดภัย น้องไม่เป็นอะไรเลยอะค่ะ ในความเป็นคุณแม่ของเปิ้ลนะคะ นอกจากเราจะดูแลลูกๆในเรื่องของอาหารการกินสุขภาพร่างกายแล้วค่ะ ในเรื่องของฝ่ายวิญญาณเราก็ต้องดูแลเด็กๆเช่นกัน อ่า เปิ้ลให้เด็กๆอะค่ะ นมัสการอธิษฐาน เฝ้าเดี่ยว แล้วก็เปิ้ลก็ยังเล่าเรื่องราวบุคคลในพระคัมภีร์ให้เด็กๆฟังด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เปาเปาที่เป็นพี่สาว ก็เป็นแบบอย่างให้แก่น้องเช่นกันค่ะ
ข้าแต่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า
เราขอบคุณพระเจ้า
เราขอบคุณพระเจ้า
ที่สิ่งดีมากมาย
ให้ ทำไม
และจะไม่สะอาด
ยังยังยังไม่อาด
เราขอบคุณพระเจ้า
เราถูก เราพระเจ้า
ในพระนาม
ในพระเจ้า
พระเย
พระเย
ซู
ซูชี
คริสต์คริสต์อาเมน
อะอะอะแม่กินกินได้เลย
สิ่งที่เปิ้ลได้รับจากความเป็นแม่ก็คือ ลูกไม่ใช่ภาระหนักค่ะ แต่ลูกคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามอบให้ ลูกทำให้เปิ้ลเข้มแข็ง และที่สำคัญลูกทำให้เปิ้ลมีประสบการณ์ในความเชื่อกับพระเจ้าอย่างมากมายเลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากหนุนใจคุณแม่ทุกท่านด้วยข้อพระคัมภีร์นี้นะคะ
สดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อสิบเก้าเมื่อมีความทุกข์ลำบาก เขาทั้งหลายได้ร้องทูลพระยาเวห์แล้วพระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ใจ สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ เย้ ทุกวันเวลา ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ